ว้าว มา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 เด้อจ้า ไปกินข้าวกับแม่น้องโฟกเด้อเพื่อนๆนี่ ตอนบักใหญ่ อันนี้ก็ มักกะโรนี มามามากินกัน เอาลูกอ่ะ เอาลูกอ่ะเอามือเอาได้อ่ะ เมื่อใดก็เห็นแต่กับข้าวกับข้าวลง มือซอย ต้มแล้วพวกเจ้า ต้มแล้วก็มาทอด ลูกใส่เขามากินหนัง ใส่ละเขามากินหนังเด้อเอาลูก เอาเอาเอา โอ้โห อืม เกือบว่าให้ได้กินข้าวไฟดับอีกละ ดับทุกมื้อทุกมื้อ ทั้งเช้าทั้งสวยทั้งแลง เอาลูก บ่มีอ่ะ อ้าวขอบใจเด้อเพื่อนๆเด้อ